หนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ฮะ อะไรนะครับ
หูตึงหรือไง ก็บอกว่าหนึ่งร้อยบาทไง
แต่ว่าเมื่อกี้ผมหยิบมามันสี่สิบบาทนะครับ
จะสี่สิบบาทได้ยังไง เนี่ยหนึ่งร้อยบาท ป้ายก็ติดอยู่
เอองั้นผมไม่เอาแล้วก็ได้ครับ
เอ้า แบบนี้ได้ยังไง ไม่เอาไม่ได้ ดึงลงมาแล้วยังไงก็ต้องซื้อ
แต่ผมมีเงินอยู่แค่นี้เองนะครับ
ไม่รู้แหละ ดึงลงมาแล้วยังไงก็ต้องซื้อ จ่ายมา
ก็ได้ครับ
แค่นี้แหละไม่ค่อยรู้เรื่อง เอาไปได้แล้ว เกะกะลูกค้าคนอื่นเขา
นี่ค่ะหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทอะไรคะคุณลูกค้า สองร้อยบาทค่ะ
ฮะ สองร้อยบาท เป็นไปได้ยังไงอะคะ เมื่อกี้ฉันดูราคามันยังหนึ่งร้อยอยู่เลยนะคะ
ฉันว่าสงสัยคุณลูกค้าเนี่ยจะตาฝาดแล้วล่ะค่ะ นี่ไงคะ ป้ายก็ติดอยู่ว่าสองร้อย
ส้มอะไรอะแพ็คละตั้งสองร้อยแพงจังเลยค่ะ
เอ้า เป็นคนหยิบมาเอง ถ้าแพงแล้วจะหยิบมาทำไมคะ จ่ายมาเลยค่ะสองร้อย
ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทเหรอคะ ฉันนึกว่าห้าสิบบาทซะอีก
คราวหลังเนี่ยก็ดูป้ายให้ดีๆก่อนนะคะคุณลูกค้าหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยฉลาดจริงๆเลยเราขายของได้เท่าเดิมแต่ว่าได้เงินตั้งสองเท่าแน่ โอ้ย ทำไมฉลาดแบบนี้เนี่ย
ทำแบบนี้ได้ยังไงอะเร็วจริง
ปลาเค็มถุงตั้งหนึ่งร้อยจะบอกแม่ยังไงดีเนี่ย
น้องคะ ใช่น้องที่เพิ่งซื้อของร้านสะดวกซื้อเมื่อกี้หรือเปล่า โห ปลาเค็มตัวละร้อย เกิดมาเพิ่งเคยเจอ เนี่ย พี่ก็เพิ่งเจอข้าวสารถุงละร้อยมาเหมือนกัน
พี่ซื้อร้านนั้นมาเหมือนกันเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ ร้านอะไรก็ไม่รู้ ของก็เหมือนร้านอื่นๆ แต่ขายแพงมาก ไม่น่าพลาดซื้อเลย
ร้านนั้นอะจริงๆไม่ได้ขายของแพงหรอกนะคะ แต่ว่าเราโดนหลอกค่ะ
หมายความว่าไงครับพี่
นี่พวกเราโดนโกงราคาเหรอคะ
ใช่ค่ะ พนักงานผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเอาป้ายราคาปลอมมาแปะทับป้ายราคาจริงค่ะ
หืม ชั่วมาก
แบบนี้เราปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเขาต้องไปโกงคนอื่นอีกแน่
ใช่ พี่จะไม่ยอมปล่อยให้คนชั่วๆเนี่ยลอยนวลไปแบบนี้หรอก พี่คิดแผนจัดการยีเจนั่นไหมล่ะ
แผนอะไรเหรอครับ
ก้มหน้ามาใกล้ๆสิ เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
ห้าร้อยบาทค่ะ
ห้าร้อยเหรอคะ ไหนคะ ขอดูหน่อยค่ะ แม่คะดูผิดแล้วล่ะค่ะ นี่มันห้าสิบบาทค่ะ ไม่ใช่ห้าร้อย
ห้าสิบบาท เป็นไปได้ไงอ่ะ ก็เมื่อกี้
เมื่อกี้อะไรเหรอคะ
เนี่ย เธอตั้งใจโกงราคาฉันใช่ไหม
คุณรู้ได้ยังไงคะว่าฉันโกง เอ๊ะ หรือว่าคุณเคยโกงคะ
พูดเรื่องอะไร ไม่เห็นรู้เรื่องเลย เอาของฉันคืนมาเลยนะ นี่ไง เอาป้ายห้าสิบบาท มาแปะทับราคาห้าร้อยบาท โกงฉันนี่
ว่าแต่คนอื่นเขาโกง ตัวเองไม่โกงเลยมั้ง
พูดเรื่องอะไร ไม่เห็นรู้เรื่องเลย ใครโกงใคร
ฉันคิดไว้แล้วแหละว่าแกต้องแถ โชคดีนะที่ฉันรอบคอบ ฉันเก็บหลักฐานไว้หมดละ
นี่ พวกแกรวมหัวกันหลอกฉันเหรอ
อย่าเรียกว่าหลอกเลย เรียกว่าเอาคืนจะดีกว่า คนอะไรอะโกงได้แม้กระทั่งเด็ก
ถ้าคุณซื่อสัตย์ตั้งแต่แรกอะพวกเราก็ไม่ต้องทำแบบนี้แล้วค่ะ
พี่แอนมีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
เออ คุณกลัดคะ คือ
คุณเป็นใครเหรอคะ รู้จักกับผู้หญิงคนนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ พอดีฉันเป็นนายจ้างของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ถ้างั้นดีเลยค่ะ คุณมาก็ดีแล้ว คุณเนี่ยจะได้รู้ว่าพฤติกรรมของลูกจ้างเนี่ยเป็นยังไง
ผู้หญิงคนนี้แอบเอาป้ายราคาปลอมมาทับป้ายราคาจริง นี่ค่ะ คลิปหลักฐาน
พี่แอนทำแบบนี้ได้ไงคะ เสียแรงที่หนูสงสารและให้โอกาสพี่ทำงาน หนูไม่คิดเลยนะคะ ว่าพี่จะมาทำแบบนี้ในร้านของหนู
คุณคะ คือว่าฉันจะขอมาสมัครงานที่ร้านนะคะ ได้ไหมคะ
เออขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้รับพนักงานเพิ่มอะค่ะ
นะคะ รับฉันหน่อยเถอะนะคะ ถือว่าสงสาร ฉันตกงานแล้วก็ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วอะค่ะ แล้วตอนนี้ก็ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทอะค่ะ ถือว่าทำบุญเถอะนะคะ
เออก็ได้ค่ะ
จริงเหรอคะ
แต่ที่ฉันรับเพราะว่าสงสารหรอกนะคะ แต่พี่ต้องรับปากนะคะว่าจะต้องตั้งใจทำงานแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตค่ะ
ค่ะ ฉันรับปากค่ะ ว่าจะตั้งใจทำงาน แล้วก็ทำให้ดีที่สุด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณกลัดคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันผิดไปแล้วอะค่ะ
พี่ไม่ต้องขอโทษค่ะ ในเมื่อพี่ทำผิด พี่ก็ต้องยอมรับผลกระทำของตัวเอง หนูขอไล่พี่ออกนะคะ
เออคุณกลัดคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันขอโทษค่ะ ฉันยอมรับผิดทุกอย่างเลยอะค่ะ เมตตาฉันเถอะนะคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
แค่ไล่ออกก็ถือว่าหนูเมตตาแล้วนะคะ ถ้าหนูไม่เมตตาหนูแจ้งตำรวจมาจับพี่แล้ว อ๋อ แล้วก็เงินที่โกงไปอะค่ะ เอามาคืนด้วยทั้งหมดนะคะ
ค่ะค่ะ คุณกลัด นี่ค่ะ เอาคืนไปให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอะค่ะ พี่ขอโทษนะคะ คุณกลัด
หนูหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นค่ะ เชิญค่ะ ออกไปจากร้านของหนู
คุณกลัดคะ คุณกลัดอย่าไล่พี่ออกเลยนะคะ
เชิญค่ะ ก่อนที่หนูจะเปลี่ยนใจโทรแจ้งตำรวจ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่รับคนไม่ดีเข้ามาทำงานที่ร้าน จนทำให้ลูกค้าเดือดร้อน เพื่อเป็นการไถ่โทษ ฉันขอชดใช้ความผิดโดยการคืนเงินให้ และมอบสินค้าภายในร้านฟรีสองชิ้นได้ไหมคะ
เฮ้ย จริงเหรอคะ เอ่อ แต่ความจริงไม่ต้องให้ก็ได้นะคะ แค่เราได้เงินคืน แล้วก็เอาผิดคนชั่วได้ แค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ
เอาไปเถอะค่ะ ฉันจะได้สบายใจ ถือว่าฉันขอนะคะ
โห ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ เชิญเลือกได้ตามสบายนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอวาเดินเร็วๆสิลูก เอวาไปลูก เอวา เอวา เอวาลูกแม่ เอวาหายไปไหนอะลูก เอวา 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 เอวาลูกแม่ เอวา เออคุณคะ คุณ คุณเห็นลูกฉันไหมคะ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอะค่ะ
ผมเดินมายังไม่เห็นเด็กสักคนเลยนะครับ
ลูกสาวฉันอายุประมาณสองขวบค่ะ นี่ค่ะ ลูกฉันหน้าตาเป็นแบบนี้
อืม ผมยังไม่เคยเห็นเลยอะ
ลูกแม่ ลูกแม่หายไปไหนอะ
คุณครับ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับทำไมคุณกับลูกถึงพลัดกันแบบเนี้ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คือฉันกับลูกเดินด้วยกันอยู่ดีๆอะรู้ตัวอีกทีลูกฉันก็หายไปแล้วอะ
เออคุณครับ ผมว่าคุณไปแจ้งความกันเถอะนะครับ แต่ถ้าผมเห็นลูกคุณยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะหาทางติดต่อกลับไป
ค่ะ เอวา เอวาลูกแม่ เอวาอยู่ไหนอะลูก เอวา เอวา
โถ่เว้ย เล่นแทงซะหมดตัวขนาดเนี้ยจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เฮียวะเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย เด็กที่ไหนวะเนี่ย ลูกใครวะเนี่ยหรือว่าจะหลงมา แบบนี้ก็เสร็จฉันสิ หนูจ๊ะ เอาขนมไหมจ๊ะ พี่มีขนมนะ ไปอยู่กับพี่ไหมจ๊ะบ้านพี่เนี่ยมีทั้งขนมแล้วก็มีตุ๊กตาให้เล่นด้วยไปไหม ไป
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจคะ คุณตำรวจช่วยฉันด้วยค่ะ
เออเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
คือลูกฉันหายอะค่ะ คุณตำรวจ คุณตำรวจช่วยตามหาลูกให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
นี่ค่ะ ลูกฉันหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
กลับบ้านกันเถอะนะลูกพ่อรออยู่ไปแล้วไป
เฮ้ย เด็กคนนั้น ลูกของผู้หญิงคนนั้นนี่ มากับใครวะเนี่ย
หนึ่งเก้าหนึ่งสวัสดีครับแจ้งเหตุอะไรครับ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ ผมขอแจ้งเหตุครับ ผมเพิ่งเจอเด็กที่หลงกับแม่นะครับ ตอนนี้ผมเห็นว่าเด็กอะไปกับคนแปลกหน้าที่ไหนก็ไม่รู้ครับ
เออขอโทษนะครับใช่เด็กผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีฟ้าไว้ผมหน้าม้าหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับคุณตำรวจ
โอเคครับงั้นคุณอย่าเพิ่งทำอะไรบุ่มบามนะครับถ้าเกิดคนที่พาเด็กไปเป็นคนร้ายเด็กอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ รบกวนคุณส่งพิกัดมาให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ทางเราจะรีบประสานงานแจ้งให้ตำรวจในพื้นที่รีบเข้าไปจัดการนะครับ
ได้ครับ
วสองเรียกวหนึ่ง ตอนนี้ผมอยู่ใกล้พื้นที่เกิดเหตุรับแจ้งเหตุครับ คุณครับตอนนี้ทางศูนย์ได้แจ้งมาว่ามีคนแปลกหน้าลักพาตัวลูกคุณไปครับ
อะไรนะ ลูกแม่ลูกแม่คุณตำรวจคะลูกมันมันจะทำอะไรลูกฉันไหมคะ
คุณใจเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปดูเดี๋ยวนี้พิกัดอยู่ไม่ไกลจากแถวนี้ครับ
งั้นฉันขอไปด้วยนะคะคุณตำรวจ
ได้ครับผม
มาไวจริงๆนะเจ๊
อ่ะ ก็แกบอกว่าได้ตัวเด็กมาแล้วฉันก็ต้องรีบมาสิ
เฮ้ย
นี่เจ๊ไม่รู้ใครทำลูกหายอ่ะฉันก็เลยเก็บมาให้เจ๊นี่แหละ
แหม หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูซะด้วยถ้าเกิดว่าเอาไปขอทานเนี่ยแบบนี้เรียกคะแนนความสงสารได้แน่ๆ
ยื่นหมูยื่นแมวนะเจ๊ช่วงนี้ฉันร้อนเงินอ่ะ
อีนี่รู้แล้วนะ เอา
เฮ้ย นี่มันเอาเด็กมาขายนี่ แบบนี้มันขบวนการค้ามนุษย์ชัด แล้วเมื่อไหร่ตำรวจจะมาวะเนี่ย
มาจ้ะนางหนู ไปอยู่บ้านใหม่กับฉันนะ ไปช่วยฉันทำมาหากินเข้าใจไหมหึ
ทางนี้ครับคุณตำรวจ
ลูกฉัน ลูกฉันอยู่ไหนอะคะ
นู่นครับ แก๊งลักเด็กอะกำลังจะเอาตัวลูกคุณไป เอาไงดีครับอ้าว
หยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอวาลูกแม่
อีเก้ นี่แกพาตำรวจมาจับฉันเหรอ ฉันก็ไม่รู้มันมาได้ยังไงอ่ะโถ่
เอวา เอวาลูกแม่ แม่ขอโทษนะลูก พวกแกลักพาตัวลูกฉันมา ฉันไม่ยอมพวกแกง่ายๆหรอกนะ
นี่อย่ามาโทษพวกฉันนะ ถ้าจะโทษอ่ะโทษตัวเองดีกว่าไหมถ้าแม่ดูแลไม่ดีเนี่ยลูกจะหายไหม
มันก็จริงนะครับ ถ้าคุณไม่เผลอเลยดูแลและใส่ใจลูกมากกว่านี้ เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอกครับ ในฐานะคนเป็นแม่เนี่ย คุณเองก็มีส่วนผิดเหมือนกันนะครับ
เอวา แม่ขอโทษนะลูก แม่ผิดเอง ที่แม่สนใจอย่างอื่นมากกว่าลูก ต่อไปนี้แม่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะ แม่สัญญา
คุณจำไว้เป็นบทเรียนเลยนะครับ ครั้งนี้ถือว่าคุณยังโชคดีที่ได้ลูกคืนน่ะ แต่ถ้าคุณยังพลาดอีกอะครั้งหน้า คุณอาจจะไม่ได้ลูกคืนก็ได้นะครับ
ไปครับ ไปโรงพัก
โอ้ย